ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัมมัปปธานสี่ประการนี้ สี่ประการเป็นไฉนคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมยังฉันทะให้เกิด ย่อมพยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิต ตั้งจิตมั่น เพื่อไม่ให้อกุศลธรรมอันลามกที่ยังไม่เกิด เกิดขึ้น หนึ่ง ย่อมยังฉันทะให้เกิด พยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิต ตั้งจิตมั่น เพื่อละอกุศลธรรมอันลามกที่เกิดขึ้นแล้ว หนึ่ง ย่อมยังฉันทะให้เกิด พยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิต ตั้งจิตมั่น เพื่อให้กุศลธรรมที่ยังไม่เกิด เกิดขึ้น หนึ่ง ย่อมยังฉันทะให้เกิด พยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิต ตั้งจิตมั่น เพื่อความตั้งมั่น เพื่อความไม่หลงลืม เพื่อให้มียิ่งขึ้น เพื่อความไพบูลย์ เพื่อเจริญ เพื่อให้บริบูรณ์ แห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัมมัปปธานสี่ประการนี้แล พระขีณาสพเหล่านั้น มีความเพียรอันชอบ ครอบงำเตภูมิกวัตอันเป็นบ่วงแห่งมาร เป็นผู้อันกิเลสไม่อาศัยแล้ว ถึงฝั่งแห่งภัยคือชาติและมรณะ ท่านเหล่านั้นชนะมารพร้อมทั้งเสนา ชื่นชมแล้วเป็นผู้ไม่หวั่นไหว ก้าวล่วงกำลังภรรยามารเสียทั้งหมด